สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแจกแจงแบบทวินาม หรือที่เรารู้จักว่าเป็น binomial distribution ครูชื่อไฮโซจังเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร binomial นะครับ distribution แน่นอนครับ binomial หรือทวินามในที่นี้ครับ แปลว่ามันมีมากกว่า 1 พจน์นะครับ การแจกแจงแบบนี้ของตัวแปรสุ่ม x เราจะมองเหตุการณ์ออกเป็น 2 เหตุการณ์ก่อน การแจกแจงทวินามจะมองเหตุการณ์ออกเป็น 2 เหตุการณ์ครับ คือเหตุการณ์ที่สิ่งที่เรามองนั้นประสบความสำเร็จ ครูใช้คำได้หรูมากนะครับ ประสบความสำเร็จ ถ้าครูแทนมันด้วย P นะครับ ในการแจกแจงของตัวแปรสุ่ม อีกเหตุการณ์หนึ่งจะบอกว่าไม่สำเร็จ ครูจะแทนมันด้วย Q ถ้าในการแจกแจงสุ่มมีโอกาสเกิดได้แค่ 2 อย่างคือ P กับ Q เราจะพบว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับก็คือบอกว่าถ้าเราเอา P มาบวกกับ Q ครับ จะต้องมีได้เป็น 1 นะครับ คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ทั้งหมดบวกกันต้องได้ 1 พอเราได้ออกมาแบบนี้ นะครับ เราจะได้ว่า Q ก็เท่ากับ1ลบ P Q คืออะไรครับ Q คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ไม่สำเร็จ1ลบ P นะครับ เขาบอกว่าถ้ามันจะเป็นการแจกแจงแบบ binomial ในที่นี้ครับ จากการทดลองสุ่มทั้งหมด n ครั้งที่เป็นอิสระต่อกัน เป็นอิสระต่อกันหมายถึงอะไร อาจจะบอกว่าเราพูดถึงการทอดลูกเต๋า โยนลูกเต๋าครับ โยนลูกเต๋าครั้งที่ 5 กับครั้งที่ 6 ถามว่ามันสัมพันธ์กันไหมครูตอบเลยครับ ไม่มีความสัมพันธ์กัน นะครับ เกิดแล้วไม่ได้มีส่งผลต่อตัวต่อไป เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ เรียกว่าเป็นอิสระต่อกัน ถ้าเป็นอิสระต่อกันเราจะได้ว่า อันแรกเลยนะต้องเป็นอิสระต่อกันนะครับ ถึงจะได้ว่ามันเป็นการแจกแจงแบบทวินาม ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่สำเร็จได้ P ไม่เกิดผลสำเร็จได้1ลบ Q นะครับ เราจะเขียนแทนสัญลักษณ์ของการแจกแจงทวินามในที่นี้ครับด้วย x มีการแจกแจงแบบ binomial distribution np นะครับ เมื่อ n คือ จำนวนครั้งทั้งหมดของการทดลองสุ่ม และ p ก็คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่สำเร็จนะครับ อย่างเช่นถ้าเรามองเกี่ยวกับการทดลองของแบร์นูลี่การลองของแบร์นูลี่บอกว่าการโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้ง โยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้งก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรามองว่าเหรียญในที่นี้ครับ เหรียญมันมีหัว กับมีก้อยถูกไหมครับ ถ้ามีหัวกับมีก้อยเราอาจจะมองว่าหัวเนี่ยคือสำเร็จ นะครับสำเร็จ และก้อยก็คือไม่สำเร็จ โอเคนะครับ ต้องมีคุณสมบัติ 2 อย่างนี้ก่อนคือสำเร็จกับไม่สำเร็จครับ พอสำเร็จกับไม่สำเร็จเสร็จเขาบอกว่าจะมีการแจกแจงแบบทวินามก็ต่อเมื่อต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 เอาปากกาขึ้นมาแล้วเตรียมตัววงนะครับ ข้อที่ 1 ครับ เป็นการทดลองสุ่มทั้งหมด n ครั้ง แล้วก็บอกว่าเป็นอิสระต่อกัน นะครับ เป็นอิสระต่อกันคือไม่ส่งผลกระทบต่อครั้งต่อไป ครั้งนี้จบครั้งต่อไปไม่เกิดผลอะไรนะครับ โยนเหรียญครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3เนี่ยครับอิสระต่อกัน เพราะลูกเต๋ากี่ลูกก็ช่างเป็นอิสระต่อกันถูกไหมครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดไม่อิสระต่อกันเป็นยังไงครับครูจับไพ่ไงลูก มีไพ่อยู่1สำรับ32ใบ หรือสลากก็ได้อะเอาไพ่ก็ได้ชัดเจนดี52ใบถูกไหมครับ ถ้าเราหยิบแล้วไปหยิบใบที่2ต่อโดยไม่ใส่คืน เราจะส่งผลต่อเหตุการณ์ครั้งที่2ทันทีแบบนี้จะเรียกว่า ไม่เป็นอิสระต่อกันนะครับ มันส่งผลต่อครั้งที่2คุณสมบัติแรกนะครับ ต้องเป็นอิสระต่อกัน คุณสมบัติที่2ก็คือต้องมีเหตุการณ์อยู่แค่2แบบก็คือสำเร็จกับไม่สำเร็จ ต่อไปครับ และเหตุการณ์คุณสมบัติที่3ครับที่จะเป็นการทดลองแบบไบโนเมียลได้โทษทีครับ มีความน่าจะการแจกแจงแบบทวินามได้ ก็คือมีค่าความน่าจะเป็นมากกว่า0แต่น้อยกว่า1นะครับ โดยเรามีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนแก้ไขนะครับ นักเรียนแก้ไขนะลูกนะ มีส่วนที่นักเรียนต้องแก้ไขตามครูนิดนึงครับ เรียบร้อย แก้แล้วนะครับ แก้เลย เอาลิขิตมาลบนะครับ ไม่ใช่เอาปากกามาวงเด้อ เอาลิขิตมาลบครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น x นะครับ เข้าจากทฤษฎีนี้เขาบอกว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x จะเป็นการแจกแจงแบบทวินาม โดยสามารถหาค่าความน่าจะเป็น ของการที่ตัวแปรสุ่มเท่ากับ x ได้จาก nx คูณอยู่กับ p กำลัง x คูณอยู่กับ1ลบ p ทั้งหมดกำลัง n ลบ x ครับ โอเคนะครับน่าจะได้ ถ้าได้ฝากก่อน ก่อนที่จะไปเปิดดูคลิปต่อไป ก่อนที่เจ้าจะไปเปิดดูคลิปต่อไปข้าขอสาปแช่งเจ้า ถ้าเจ้ายังไม่ท่องตัวนี้ไม่ได้เจ้าอย่าเพิ่งไปเปิด หรือถ้าเจ้าไปเปิดขอให้เจ้างงนะครับ ท่องตัวนี้ให้ได้นะจ๊ะ J U M ครับ J U M ไม่ได้ J U M อ่านว่า โอ้ยสวยไม่สวยเลยอุตส่าห์ใช้ J U M นะครับ J U M อ่านว่าจำไม่ใช่จุมนะจ๊ะเอาตัวแรกก่อนครับ ท่องตัวนี้ให้ได้แล้วค่อยไปเปิดคลิปต่อไป โอเคนะครับ